เอาละครับ วันนี้เวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะฮะ กับ Poppy Playtime หรือว่าเจ้า Huggy Wuggy ใน chapter ที่ สอง นะครับ มาให้เล่นกันแล้วนะฮะ
เย้
ยกเว้นกูกูไม่รอคอยเลยนะครับ
ว้าวว้าย อ๋อขอโทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายตกใจนะ ฉันแค่อยากช่วย เปิดไฟให้มันกลับคืนมาให้ได้เท่านั้นอะดูตรงนี้สิ
เอ่อ ไม่ไม่คิดมาก่อนว่าจะมาอย่างนี้เลยไง
เธอแค่อยากจะทำให้พลังงานมันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ นั่นหมายความว่านั่นเป็นหน้าที่กูนั่นเอง
ฟังนะ นายต้องเชื่อใจฉันนะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้
ผมว่าป๊อปปี้ตายนะครับคุณผู้ชม นี่คชาลองอาร์ม
A new playmate.
มือกู